ถกกันสนั่นโซเชียลเลยนะคะ ว่าทำไมใบเฟิร์นถึงชอบเล่นแต่บทอีตัวหรือไม่ก็เมียน้อย พี่เดซี่อยากจะบอกว่าบทเหล่านี้มันเป็นบทที่ท้าทายมากๆสำหรับคนยุคนี้นะคะสำหรับดารายุคนี้และทุกๆยุคนั่นแหละ เป็นบทที่ใครๆก็อยากจะเล่น เพราะว่ามันเป็นบทที่ท้าทายเล่นแล้วเกิด เล่นแล้วดัง เล่นแล้วปัง ใครบ้างไม่อยากเล่น แล้วยิ่งใบเฟิร์นเล่นนะต้องบอกโอ้โหตีบทแตกกระจุยนะ ก็สืบเนื่องมาจากที่ล่าสุดนะคะน้องใบเฟิร์นกำลังจะมีผลงานเรื่องทองประกายแสดใช่ไหมล่ะ เออเพราะและบทเนี้ยใบเฟิร์นต้องมีแบบมีสามีหลายคนน่ะ เอ่อไปแย่งเขาบ้าง เป็นเมียหลวงบ้าง เป็นเมียน้อยบ้าง เป็นโสเภณีบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันต้องบอกว่าเป็นบทที่ท้าทาย ดารานางเอกหลายคนอยากเล่น แต่ไม่มีโอกาสได้เล่นไง เพราะว่าผู้จัดเขาก็จะดู character ว่ามันเหมาะสมกับใคร ต้องบอกว่าใครๆก็อยากเล่นจ้ะ มันต้องเถียงกัน